โรสวาไรตี้ ขยี้ข่าว ดราม่าทุกเรื่องราว ที่นี่ทุกวัน
การพิมพ์การนั่นกันนี่ผมดูออกเลย ดูออกเลยนะ นะครับ อ้าว เป็นเพราะใหม่อดเลยพวกเรา <laughs> แม่นแม่นแม่นก็ไปเลิกติดตามเราเลยเด้อเจ้าเด้อ <laughs> ไปให้เราเด้อพี่นิด <laughs> ไปให้เราเด้อ แซะเพื่อนั่นแม่นคำเจ้าพี่แม่ไก่ อ๋อครับผม แซะเพื่อเบี่ยงเบนประเด็น กลัว FC ถามเรื่องในศาลใช่ครับพี่นี่ไง
มันจะเป็นคนที่นำเสนอแต่เรื่องที่มันได้เปรียบ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ อันพี่ไก่แม่ไก่ พี่แม่ไก่ลองสังเกตไหมครับ มันจะนำเสนอ ถ้ามันได้เปรียบ
เฉพาะเรื่องที่มันได้เปรียบ
ใช่เฉพาะเรื่องที่มันได้เปรียบ ถ้ามันไม่ได้เปรียบ มันจะเบี่ยงเบนประเด็นเห็นไหมมันกลัว FC มันถามที่นี่เห็นไหมครับ FC ก็นี่แหละครับ FC ก็ใจตุ้มๆต่อมๆแล้ว เริ่มไม่เชื่อแล้วครับ ตอนนี้ผมบอกได้เลย ผมบอกไว้เลยคำที่มันขี้โม้ขี้คุยไว้ แล้วสิ่งวันนี้นะครับศาลไขฟงก็ไม่รับฟังใดๆทั้งสิ้นด้วยนะครับ ยิ่งหนักกว่าเก่าครับ ผมบอกไว้เลยนะ
อันนี้เดาเอา
อันนี้ผมคิดเอาเองนะ
<laughs>
เออแล้วก็ดูจากดวงธรรมด้วยทีนี้หนักกว่าเก่าอีก
พี่นีสวัสดีค่ะ
พี่นีสวัสดีครับ แล้วก็หนักกว่าเดิมอีกศาลบอกว่าคุณไม่สำนึกเลยนะ ขนาดคิดแค่นี้คุณยังไม่อยากจ่ายเลยเหรือหืมหรือคุณจะติดคุกใช่ไหมหรือยังไง พี่แสงเดือนในเมืองสกลนครฝนตกฟ้าฮ้องดัง อันนี้ก็ดังก็เดียวพี่เลย
จ้ะ
เออนะอันนี้ก็บุ้มบั้มบุ้มบั้มเลยปอกแป๊กปอกแป๊ก
ประเด็น พายุอันนี้
<laughs> นี่ไง มันเป็นอย่างที่แม่ไก่พูดไง มันเบี่ยงเบนประเด็นพี่
แมน
ถ้าได้เปรียบ ฝอยมาตั้งแต่ปัดบอยครับ
แมน
<laughs> ขี่คุยมาแต่ออกมาแต่ประตูศาลหมดแล้วครับพี่น้อง FC ฝอยออกมานี่นะครับ
ใจมันอะอยากฝอย
นี่นะครับเป็นยังไงมึงทำอะไรได้ไหมนี่ครับไม่ได้เสียสักบาทนะครับเป็นไหมครับ ฝีมือของผมครับ8 ไร่แล้วครับมื้อนี้ <laughs> ถ้ามันได้เปรียบ ถ้ามันได้เปรียบ8 ไร่แล้วครับมื้อนี้มันไม่ธรรมดานะขึ้นปั๊บลงปั๊บขึ้นปุ๊บลงปุ๊บเลยน่ะเออ มันจะเป็นแบบนั้นไงนะครับ เออ <coughs> เจ้าเบิงคักๆโลดครับพี่น้องสังเกตดูดีๆ นะ
แต่วันเนี้ยเราดูจากภาษากายจากสีหน้าและ
เออ
อะไรทุกสิ่งทุกอย่างน่ะรู้สึกว่าเขาน่าจะ
ใช่
เสียเปรียบอยู่ละ และวันนี้นะอีโยก็ไม่เห็นมีการ
ใช่ ไม่มีการพูดไม่มีการนำเสนอ ผมดูหนังหน้า ดูแววตา ดูภาษากาย
การขึ้นมาไล่
ใช่
ไล่ญาติ FC ถามนะญาติค้าบ่รู้สึก
จันข้าจันว่าบอก FC ถามแล้วก็จะมุมจุ้คู่ได้ปะนี่ก็เลยมาพูดเรื่องอะไรครับ เรื่องพลเมืองดี
เรื่องเชิญ
เรื่องเชิญออกจากห้อง
เออออก
นั่นไง ผมสังเกตแต่ละคนนี่นะไม่ต้องพูดนะอยู่หน้าคุณไม่ต้องพูดนะ เรื่องคดีไม่ต้องพูดนะทั้งสิ้นนะพูดเรื่องไอ้นี่เลยเรื่องไอ้นี่เลยเรื่องไอ้นี่เลย เราเสียเปรียบแน่นอน เราเสียเปรียบแน่นอน นั่นไง เออ มันเป็นแบบนั้นนะ เออ <laughs>
เออ ว่าอันนั้นได้มื้อนี้นะ
อะไรพี่ อะไรสิริคุณ ช่างตั้มเป็นคน ก็เป็นคนดังสำคัญน่าเชื่อถือ หมายถึง หน่วยพยัคฆภูมิอยากพบเจอ โอ้ย เพิ่นกันตามภาษาเนี่ย ข้อยเป็นคนตลก ข้อยบ่ได้เป็นคนดังคนนั้นดอก
ไม่นั่นหรอกค่ะพี่ มันอยู่ที่การวางตัวแล้ว
มันก็ขึ้นกับการวางตัว ก็เคยไปจิบกาแฟกับเพิ่นพอ ครับ
อวดรู้อวดเก่ง
ครับ ผมบ่ได้อวดรู้อวดเก่งหยัง เพิ่นก็อยากให้ข้อยไปจิบกาแฟนำเพิ่นนั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็สิคิดว่าข้อยสิไปล่ะ จั่งใดช่างตั้มก็สิต้องไปแน่นอนล่ะ มื้ออื่นเพิ่นเว้านะ อดเลย เพิ่นว่าไม่ได้จิบกาแฟด้วยกันเลย เพิ่นว่า ครับ ครับ ถ้ามีโอกาสนะ น่าจะเจอกันนะครับ พี่น้อง น่าจะเจอกัน ก็ครับ ผมก็น่าจะถูกชะตากันด้วยแหละครับ พี่น้อง FC คุยกันถูกคอด้วยแหละนะ ผมก็ได้ไปทานกาแฟกับท่านก็ครั้งหนึ่งเนาะ คุยกันเป็นชั่วโมงนะครับ คุยกันทั้งท่านหัวหน้า ชช. และครบทีมนั่นแหละครับ พี่น้อง ท่านก็ โอ๊ย คุยกันเองนะครับ กันเองนะ กันเอง
แต่โดยปกติแล้ว ถ้าสมมุติว่า ถ้าโลกสวยอะ มาดูไลฟ์ คนมาดูไลฟ์ช่างตั้มนะ ไม่ค่อยชอบเนาะ
ใช่
รู้สึกว่า บักห่าอันนี้
<laughs> ใช่ครับนะ
ดิบ
ไม่ บางครั้งเนาะ เขาก็ว่าอะไรสาระอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนที่ ถ้าเขารักเราจริงๆ เขาก็มาดูเรานะครับเนาะ คนที่โลกสวยเขาก็ไม่มาดูก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ปล่อยผ่านนะ เราพูดก็ออกจากใจของเรานี่ ผมไม่มีอะไรที่ประดิษฐ์ประดอยคำนะ <laughs> ผมประดิษฐ์ประดอยคำไม่เป็นนะครับ ผมก็เป็นแค่เด็กเลี้ยงควายแหละครับ พี่น้อง FC นะ ความรู้การศึกษาผมก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับนะ นะครับ FC มันเป็นแบบนั้น <laughs> เห็นไหมครับ แล้วก็อะไรครับ แล้วคนบางคนไม่ได้เปรียบเลยพี่น้อง FC ไม่ว่าจะเป็นอีหยวกก็มาพูดเรื่องอะไรครับ คนที่ถูกไล่ออกจากห้อง แล้วบักวัวลูกนิมิตก็มาพูดเรื่องการถูกไล่ออกจากห้อง มันบอกว่าเป็นผลงานชิ้น กูก็นึกว่าผลงานชิ้นโบแดงของมึงนี่ว่าจะไม่ได้เสียสักบาท
ว่าอัน
โอ้ แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ แต่นะครับเนาะ ศาลบอกว่ายังไงในความคิดของผม ศาลน่าจะบอกว่า นี่นะ เขาลดให้คุณถูกที่สุดแล้วนะ นี่คุณยังมีหน้ามาต่อรองเขาหรือ นะ อันนี้เป็นอาญาแผ่นดินนะ เป็นโทษรัฐโทษหลวงนะ คุณเข้าไปทำประโยชน์โดยไม่รับอนุญาตนี่นะ เออ คุณบุกรุกป่าสงวนเลยนะนี่ หนึ่งอะไรครับ คือเราไม่ได้รับอนุญาต เอ้า คือเหมือนคุณเข้าไปบ้านของคนอื่น นี่เขาก็แจ้งความบุกรุกไง นี่นะครับ คือบุกรุก แต่อีอะไรครับ อีเศษฝรั่งบอกว่าไม่บุกรุก มันใช่หรือเปล่า มันไม่ใช่ครับ พี่น้อง FC นะ
ยังมาว่าอยู่ เถียงอยู่จนเฒ่าเดี๋ยวนี้
โอ้ย มึงยังมาเถียงกูอยู่
ไม่ได้โดนคดีรุกป่านะคะ
นี่นะคะ ลูกสาวของอีสันนะคะ ไม่ได้โดนบุกรุกการรุกป่าค่ะ เขาแจ้งแค่ข้อหาอะไรนะ เข้าสวมสิทธิ์ เข้าไปทำประโยชน์โดยไม่รับอนุญาตค่ะ คือการสวมสิทธิ์นี่นะคะ คือการนางโพนไฮนะคะ
คือไม่มีสิทธิ์แล้วก็เข้าไป
นางโพนไฮให้เข้าไปทำประโยชน์ค่ะนะ แต่ไม่ได้ขอจากเจ้าหน้าที่เขาแค่นั้นเองค่ะ ลูกสาวของอีสันไม่ได้ผิดอะไรมากเลยค่ะ โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC แม่นกไส้ออกมาฟาดจ้ะ
ออกมาฟาดเรื่องอันนั้นละ เรื่องขาหมูนั่นละ
นั่นไง นั่นไง เออ นะครับ น้องก็ออกมาพูดฟาดสามชั้นไงทีนี้
ก็เล่นคอนเทนต์เดียวกันหมด
ก็เล่นคน ถ้าไอ้หยวกเปิด ถ้าบักนี่เปิด เขาจะเล่นคอนเทนต์เดียวกันหมดนะ พวกหาทำนี่เห็นไหม มันจะตามกันตามกันตามกันเลยทีนี้ แต่ไม่พูดเรื่องอะไรครับ ไม่พูดเรื่อง
การต่อสู้เลย
การต่อสู้เลยนะครับ แต่นะครับ คนเป็นทนายก็ไม่น่าจะออกมาแซะมาแกะมาเกา คุณควรที่จะให้มาให้ความรู้กับประชาชน ในเรื่องการต่อสู้ของคุณวันนี้คืออะไร คุณต้องมาแจ้งข้อเท็จจริงให้กับ FC ของคุณฟังนะ เออ แล้ว FC ของคุณ FC ของคุณได้อะไร ได้ความรู้อะไรครับ วันนี้นอกจากมาแซะ แล้วก็อะไรครับ เป็นชิ้นงานผลโบแดง ผลงานชิ้นโบแดงของมันที่ไล่นะครับ พลเมืองดีออกจากห้องจริงหรือเปล่าครับ มันได้ความรู้อะไรครับ ผมขอถามหน่อยครับ ผมขอถามนะครับ จากความรู้สึกของเด็กเลี้ยงควายนะ ผมก็ไม่มีความรู้อะไรหรอกนะ ทั้งที่ตัวเองเป็นนักกฎหมายนะครับ เป็นคนที่ขึ้นไปซัก คนที่ขึ้นไปถาม เอ้า คุณรู้ไหมครับว่า FC เขาอยากรู้หรือเปล่าครับ เขาอยากรู้ครับ เขาอยากรู้ครับในเรื่องนี้ แต่นะครับ คุณเสียเปรียบ